รักกับหางเครื่อง 21 ปี โดนดูถูกสารพัด บ้านเกิดฝน ธนสุนทร ช้ำใจ ถูกคนจำไม่ได้ รีบเขียนพินัยกรรมก่อน 50 สำหรับนักร้องเสียงหวาน ฝน ธนสุนทร เข้าวงการเพลงมานาน แถมตอนนี้กลายเป็นพิธีกรแล้วด้วย เรียกว่างานยุ่งตลอดเกือบทั้งปี และนานๆจะได้กลับไปบ้านเกิดแบบนี้ ซึ่งล่าสุดฝนก็ได้เดินทางไปเยี่ยมครอบครัวที่บ้านเกิด และโพสต์ภาพที่ถ่ายกับบ้านหลังเก่า ยังอยู่ในความทรงจำและยังเก็บไว้เหมือนเดิม บวกกับการแต่งตัวใส่ผ้าถุงแบบบ้านๆต่อให้เธอดังแค่ไหน ก็ยังน่ารักติดดินเหมือนเดิม ซึ่งแฟนๆที่เห็นก็ต่างเข้ามากดไลค์และแสดงความคิดเห็นว่าเห็นแล้วก็คิดถึงบ้านเก่าของตัวเองบ้าง อยากให้ฝนเก็บบ้านแบบนี้ เพราะหายากแล้ว เผยภาพบ้านเก่าต่างจังหวัดนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดัง ที่วันนี้เจ้าตัวมีทั้งบ้านหลังใหญ่และรถหรู โดยลูกทุ่งสาวฝน ธนสุนทร โพสต์ภาพบ้านเกิดของตัวเอง พร้อมข้อความว่า #ฝน_ธนสุนทร บ้านเกิดที่อุดรค่ะ ยังคงรักษาสภาพความทรุดโทรมไว้ดั้งเดิม อีกไม่นานคงจะได้ขึ้นเป็นโบราณสถานแล้วฮ่าฮ่า #ภูมิใจนะ โดยมีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่ารักษาไว้ให้ดี ถึงจะเก่าแต่เป็นความทรงจำที่ดี อีกหนึ่งสาวมากความสามารถสำหรับนักร้องสาวเสียงหวาน ฝน ธนสุนทร หรือเตือนใจศรีสุนทร กว่าจะมีชีวิตสุขสบายแบบทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ด้วยฐานะยากจน เธอสู้ชีวิตทำงานแบ่งเบาภาระพ่อแม่ตั้งแต่เด็ก อาทิเก็บผักอื่นไปขาย รับจ้างซักผ้ารีดผ้า เอาขนมไปขายที่โรงเรียน รวมทั้งปั่นจักรยานส่งหนังสือพิมพ์ อะไรที่ทำเงินได้ เธอทำหมด จนตอนนี้เธอกลายเป็นนักร้องขวัญใจแฟนๆ เรียกได้ว่างานรัดตัวทางพิธีกร รวมถึงยังเป็นกรรมการประกวดร้องเพลงต่างๆ มากมาย จนเก็บเงินซื้อบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ตกแต่งแนววินเทจเป็นของตัวเองได้ ส่วนอนาคตแต่งงานกันแล้วจะเป็นอย่างไรต่อ ฝนกล่าวว่าเป็นเรื่องของกฎหมาย ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีบอกตรงๆ ว่าเราก็เป็นห่วงเขา เพราะว่าเขาทำงาน 18 ปีที่เราคบกันมา คือเราทำงานด้วยกัน หาเงินด้วยกัน อะไรด้วยกัน เพราะฉะนั้นทรัพย์สมบัติคือเราไม่ได้หาคนเดียว เขามีส่วนร่วมช่วยกับเรา แต่ว่าพอไม่มีกฎหมายตรงนี้รับรอง ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเรา แล้วเขาจะเหลืออะไร ทั้งๆเป็นคู่ชีวิตที่ช่วยหากันมาฝน เรามีความรู้สึกว่าเราไม่รู้อนาคตมันจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเราจะใช้คำว่าเราดูแลกันมาโดยตลอด ไม่ค่อยสัมภาษณ์หรือพูดเรื่องนี้ เพราะว่าเราเห็นหลายคนที่พูดที่เปิดเผย สุดท้ายเลิกกันก็เยอะ เลยมีความรู้สึกว่าเราไม่อยากเป็นแบบนั้น เราก็เลยใช้คำว่าเราดูแลกันมาตลอด 18 ปี